71ปูถือ
แต่ว่าปูให้วิ่ง7ครับผมเนาะวิ่ง7บนล่างครับผม
ปูถือ71
ถึง71ติปู ถูก
นี่เด้
71ครับ
71ถือ71
ครับผมปู เป็นเนปูครับผมลูกสาวปูถือบ่ครับผมปู
ถือเบิดทุกคน
แม่นบ่ครับผมตัวใดปู
นี่เด้ นี่เด้ก็71เลย
71จ้ะครับ
6 6 1ก็คือ60
6ถึง 60
เขาซื้อ 6มันไม่ออก06บัด
ออก06 ครับ
บ่ถือแต่71
ถือตัว71
นี่เด้ นี่ก็ถือดีก็ยังว่าปู่ก็ยังบอกว่านี่งวดนี่3ส่วน3
ครับผม ส้น3สิปู
3สูตรส่วน3เนี่ย
3สูตรส้น3
นั่นเห็นบ่ว่าหันนี่7เห็นบ่ 71
ครับผม
71นี่ก็9เห็นบ่เพิ่น
<laughs>
มันถือดีวัดก็สูตรไป
ใส่ปูเสื้อสูตร2ตัวบนปูให้เบิ้งไหมที่ว่า7กับ2เห็นไหมมันเข่า7ด้วยนั่น
นั่นแหละ
ครับผม7กับ2เนี่ย ปูว่า
ตัวดีก็1กับ5เขา
ครับผม
1 9กด
1กับ5
เนี่ย
เข่า 71ครับผมเนาะ
71 นี่งวดนี่3
3เตปู8กับ3งวดนี่
8กับ3
8กับ3ครับงวดนี้ครับผม ลูกสาวปูถูกไรบ่ครับผมปู
ถืออยู่
ถือจุดดิ
มันเป็นที่
ครับผม ปูก็ให้71
71แหละ
78ปูให้นะ
นั่นแหละ
ปูก็ถือ71ปู
บ่ ปูบ่มักปานใดก็ยังว่าป้าเอาตัวนี้ก็ยังว่า
<laughs> โอ้ยปูบอกผมเป็น71
มาหนึ่งตัวนี่ว่าแถวนี่มาหนึ่งตัวบนเขาเรียกว่านี่
ครับผม
6นี่
6
เห็นบ่ปูยังว่องไว้ก่อนเลย6 1
6
ตัวนี้4นี่หัวนี่
4ติปู
นี่4บน
4บน
นี่
4 กับ 5เด่นที่ 4 ครับผม
ตัวเดียว ตัวนี้4
ปูถือ71ที่ปู
เจ็ดหนึ่งลอตเตอรี่ก็มีใบเดียวโอ้ได้ใบเดียว
ตัวไหนปู
71นี่แหล้ว
71ถือใบหนึ่งโอ้ยเคยโชคดีแต่ปู
<laughs> มีใบเดียวสั้นแบบโอ้ยขอรอใบเดียวใบ
แล้วปูอัน เที่ยวกรุงเทพถือบ่ครับผมเที่ยวกรุงเทพโทรมาหาปูนะ
ถือเบิดเหรียญเนาะ
แม่นบ่
ถือเบิดกูคน
ปูคือบอกผม79 79มันก็ออก 71
โอ้ตัวมักเนาะตัวมักกว่าหมู่ <laughs>
<laughs>
ตัวมักคนมาเนาะ
ครับผมแต่ว่าปูให้วิ่ง7ครับผมเนาะวิ่ง7บนล่างปูว่ารับประกันมาแน่นอนครับผมมาอีหลีครับผม
3
ยังปู
ล้างแล้วนี่เด้7 ด้วยหันนี่เด้7กับ6
ล่าง ครับ
2กับ3เอา3
เอา3ที่ปู
ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะ ยังกับปู
ล้านเปอร์เซ็นต์ 3
ตัว 3ที่ปู
แม่น
คือมั่นใจแท้ <laughs> ปูวาครับผมเนาะ
3 กับ 4
3 ล้าน%ปูวาสิมั่นใจแท้
ชุ่มรักหน่วยมัน
ครับผมปู
สองสูตรรักหน่วยตลอดเห็นบ่นี่แหละ
ครับผม
บ่ซื้อให้เลยหั่นนี่ หนึ่ง
ใส่เบิ่งเนี่ยปู
นี่ หลักหน่วย
ใส่เบิ่งเนี่ย
นะ นี่ หนึ่งนั่นเห็นบ่หนึ่งนั่น
ครับ
นี่งวดนี่สาม สามกับสี่
3 กับ 4
นี่หลักหน่วยมันจะออกมาใส่ชุ่มนี่แหละ3 6 3 9
ครับ
นี่เส้นนี้ด้วย ผู้มัก3 6 3 9เท่านี้คุณ
สามบนหรือล่างปู
ล่างแล้วชุ่มนี่สูตรล่างด้วยนี่
สูตรล่าง สามล่างมันที่ปูวะเนี่ย
นั่นแหละสามล่างเนี่ย
บนเนี่ยปูบนเนี่ย
บนชี้หน่อย
บนซี มาแทนมาปู
บน มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่ ล้านเปอร์เซ็นต์ก็จะมั่นใจฮักแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
ว่าได้มันหลายสูตรมันเข้ากันเบิดเนาะ
จะเปลี่ยนซื้อไม่อยู่ครับผมเนาะจะเปลี่ยนว่าปูล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ <laughs> นี่ครับผมเนาะวอหยอกปูครับผม ลูกสาวปูถือลายบ่ปูถามเนี่ย
ถือเบิดผู้คนแหละเขา
หมดทุกคนเลย71น่ะ
71
ครับผม
มันถือจะได้71มันหลาย ก็ดอกกระเดีย
ครับผมปู
เขายังถือดี
ครับผม7ตัวมา3ตัวถือว่าปู
บ่
บ่ถือ
<laughs> มูยังนี่ก็71
ครับผมปู
มีแต่สูตรถือๆก็ยังบอกแล้ว เด่น
ลักลอยคือปูลักลอยปู ครับปู
หลักร้อยก็บ่พลิกเองว่าหลักร้อยบ่พลิกเองว่า
ใส่ปูลักลอยปู
หลักร้อยก็ถูกคือเก่า
ลักลอยอัน ยังก็789ปูของปู
นั่นเดียว มา 789 คือเก่าก็ยังว่าอยู่
อ๋อแม่นครับผมเนาะ ผมมันทายอยู่ครับผมหลักลอยปู
789ก็ยังว่า
789 ตัวเก่าครับปูวายฟังอยู่ครับผมเนาะ
มาตัวเก่าอีกแล้วก็ยังว่า
ถ้าใครจำได้ครับ หลักลอย
มาหลักร้อย789นี่ดิ
ครับผมปู
เก่าจะแม่นบ้านี่678นี่
หลักลอยที่ปู
นี่
นี่ครับ789เข้าที่9ครับผมเนาะ
ห้าก้อนกับเขาเก่า
906วันนี้789เข้า906 789เข้า873อ๋อวันนี้เดี๋ยวปู
นี่
678เด้678ครับผมเนาะงวดนี้หลักลอยของปูครับ นี่ครับผม ยังปูตัวนี้ เดี๋ยว1 7ยังไง
เด็กล่างนะนี่ก็ได้
เล็กล่างเดี๋ยวปู
มาเจ็ด
มา7เจ็ดปู
นี่เกี่ยวใส่ชุบนี่เกี่ยวใส่เกี่ยวสามกับพีใส่ชุบนี่แหละ
3 กับ 4ดีครับผม
มันบ่พีเสียเองก็ได้นี่มาตัวหนึ่งทุกงวด
ใส่ ใส่ปูใส่ปูมึงนะปู
นี่มาทุกงวดด้วยมาตัวหนึ่ง
ใส่ครับผมมึงนะ
นี่
หลักสิบล่างของปูเนี่ย
นี่แหละมัน
อ๋อห
มาสิบมันหน่วย
ลักสิบล่างครับผม
สิบมันหน่วยอยู่
เห็นว่าปู
มาลังมาลักหน่วยคือนึงให้บุ
ครับ
เอาลักสิบ บ้านก็
นี่ปูมาหลักหน่วยเนี่ยนะปูเนาะ
มาลักหน่วยอยู่ทั้งหมด อยู่นี่ สามตัวนี่
อ๋อครับ
คือรถ 39
งวดนี้ 901ที่ปู
นี่คือ39 31 แค่รถ
ครับผม
49 41
39 31 49 41
ตัวนั้นแหละโยมไม่ใช่นี่
ครับผม
นี่เดี๋ยวหันเจ็ดมันต้นเจ็ดยังวะ
ครับ
เจ็ด
เอาปูงวดนี้เดี๋ยวปูป่ะนี่ งวดนี้ครับ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ
36
แป๊บหนึ่งครับผม
39
ปู่38
อีกลัง3 36 39
บน ล่าง บนจะได้ปู
บนที่
บนวิ่ง4
วิ่งสี่บน
ล่างวิ่ง3จับคู่ดีครับผม
บน36 39ล่าง
ฮะ ล่างบ่ 36 39
36 39
36 39ครับ
31
31บ่ปู
นี่คือเลข
36 39 31ครับ
เลขล่าง เลขบนก็4
4ครับ
48
ฮะ
48
48
48
ครับผม48 48ละปู49บ่ข้างเดียว
ไปขันตัว
<laughs>
มันบนนี้นี่ดอกโอ้
ครับผมปู
นี่ผู้มันใจอันเอกลังนี่ลังสามนี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่
แต่ปู ยังก็ปู
สามสูตรนี่สามล่างนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
3ล่างล้านเปอร์เซ็นต์
สาม
เปลี่ยนฉายามาอยู่ครับผมเนาะแต่ว่าปูล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าว่าหยอกปูครับผม
เบิ้งให้เขาเจ้าเบิ้งเนี่ย
ใส่ปูใส่
นี่ว่าหันปูก็ถือ71เด้นี่
ครับผม
นี่71นี่เด้นี่
71
นั่นนี่ งวดนี้ก็นี่สามนี่
ครับ
ไปมักตัวใดก็เอาใส่รถ
ครับผมปู
บ่มัก36อยู่นำกันอยู่
ครับ
36 38 39ก็ได้
ครับผม
สามแน่นอน
นั่นจะปูจาม
เลขล่างมันสิบ่สามเลยหรอกขึ้นมาก่อน คือกันกับบ่หันล่ะ
<laughs> 7เลยปู
<laughs> โอ้ย ไม่3กับ6โอ้6กับ7นี่ มันสิมาเจ็ดเนาะทั้งมันทั้งบนทั้งล่างแค่7กับ6หรือว่า <laughs> 7อีก
ครับผมปู
ออกมาว่า
7ครับผมเนาะ
บัดนี้ก็สามเด้อ
ลงล่าง 6ขึ้นบนครับ
ถ้าฟังนะมันจะออกสามเดี๋ยวเรามันจะบอกก่อนมา
<laughs> ล่างที่ปู
ล่างสาม
ครับผม
ปูว่าไปกวนมันหลายเที่ยเด้อ
ครับ
ปูว่าไปกวนหลายเที่ยแล้ว
แล้วปูถามเนี่ย บนนี่ปูมีคู่เดียวบ่ปูนี่
ไปเท่ากัน
สั้นนี่บ่ปูเอาครับผมเนาะ
ท่านบนท่านเฮ็ดหลายอยู่
ครับวันที่2ครับ ทับ5ทับ66ครับผมปูถามเนี่ย ปู สามคู่นี่มักตัวแรกของมูครับผม
ปูมากกว่า
ครับ
โอ้
36นี่บ่ 39
36 36
36
โอ้เลขหกเลข
ครับผม
ครับนี่ละทนนี้สักวัน
ครับผมปู
บ่เปลี่ยนแปลงได้ฮอดมือออก
ครับผมปู
ไผอยากถือเลขกัน คันบ่ติด3กับ4นี่บ่ถือเลขเด้อ
ครับ
3กับ4ล้านเปอร์เซ็นต์
3กับ4ล้านเปอร์เซ็นต์ปูวาครับผม
บ่ติดสองตัวนี่บ่ถือเลขเด้อไผบ่ถือติดสองตัวนี่บ่ถือเลข
ครับผม เอาครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ กระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม นำไปพิจารณาเบิ่งกับผมเนาะถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านได้ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ